ทำอะไร
ก่อนตอนนี้จะทำอะไรนะ มาทำไม ร้อนมากเลย
ไม่มีร่มเลย ตรงที่เราคิดว่าจะไปได้ก็
เออ
ไม่เปิดเนาะ เพราะว่าเหมือน
ใช่
ช่วงสถานการณ์โควิดก็เลยปิด
แต่เข้ามาได้นะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงทางกั้น ก็อนุญาตให้เข้ามาแหละ
อืม
เข้ามาตกปลาได้ ห้ามยิงปลา
อือฮึ
มา วันนี้เราทำอะไร
วันนี้เรามีไส้ย่างกับ เอ่อ เนื้อย่างเนาะ เป็นสเต็ก
อ่าเป็นสเต็กก็เป็นวันว่างๆเนาะที่แบบไม่ได้ทำวันนี้ไม่ได้ทำงานก็เลยแบบ ลองออกมาเอ่อเที่ยวรอบๆๆดูเป็น one day trip ใช่ไหม
ใช่
อืม ก็เราเตรียมของง่ายๆเลยวันนี้ก็เราก็กาง tarp แบบเอ่อเฉยๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวทำกิจกรรมอะไร
อืม อุปกรณ์วันนี้มีอะไรบ้าง
ก็มีเหมือนเดิมครับ พวกเตาแก๊สอะไรพวกนี้แหละ
อืม อุปกรณ์ปิกนิก
อืมเนี่ยของมันแบบระเกะระกะแบบนี้นะครับ ก็ผมกำลังทำแบบเป็นโต๊ะแคมปิ้งเนาะเดี๋ยวก็จะเสร็จเร็วๆนี่แหละ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับ จะได้แบบจัดของเป็นระเบียบ
อืม เผื่อใครอยากจะสนับสนุนเราก็ช่วยอุดหนุนเราได้
ใช่แล้วของที่เราขายมันไม่แพงเลยนะใช่ไหม
อืม
อย่างกล่องหลังรถเนี่ย ทั้งตัดทั้งขัด ทั้งทาสีทั้งมีอะไรอะลูกเล่นนิดๆหน่อยๆแบบจุกจิกอะก็ขายราคาไม่แพงเลย
อืม คิดค่าแรงนิดหน่อย
ใช่
อ่า แล้วก็ดูในกล่องนี้ คอนเทนเนอร์นี้มีอะไร
อ๋อนี่เราไม่ได้ใส่น้ำแข็งมาเนาะ
ใช่ เพราะว่าตรงนี้อยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลนะ
อ๋ออันนี้เป็นอะไรน้ำจิ้มที่มาเตรียมมา
ใช่น้ำจิ้มแจ่ว ตลับนี้ซื้อมาจาก เอ่อ แมคโคร <laughs> น้ำจิ้มสำเร็จ
อ๋อ
อืม มีไส้ย่างนะคะ อันเนี้ยต้มมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เป็นเนื้อวัว
อ๋อ จุเหรอ
ไม่
<laughs>
ก็จะย่างอยู่ โอเค
อ๋อก็มีนี่ด้วยใช่ไหม ตัดมาเมื่อเช้านี้
ใช่ โรสแมรี่จากบ้านเราเอง หิวและ ท้องร้องและ
ทำกับข้าวก่อนเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าไส้จะน่าจะนาน เราจะเอาเนื้อก่อน
อืม
โอเคงั้นย่างเนื้อก่อนนะ มีมาหั่นมายังเนี่ย
หั่นแล้ว ตัดเป็นท่อนอย่างดีเลย
อ๋อ ยังไม่ได้ปรุงมาใช่ไหม
อย่าง
ก็เดี๋ยวเราจะใส่เกลือก่อนนะ เพราะว่า เอ่อเกลือนะมันต้องใส่ก่อน เนื้อก่อนที่จะทำอาหารลงกระทะเพราะว่ามันจะไปดูดความชื้นนะครับผม ถ้าไปใส่ตอนที่เราแบบกำลังย่างเนี่ย เนื้อมันจะ แข็งกระด้างแห้งๆยังไงไม่รู้อะ ให้มันพอมีรสชาติ อันนี้คือเนื้อวัวหรือเนื้อควายวะ
<laughs> นั่นน่ะสีสีแดงมากเลย
ใช่ไหม แต่ดูกลิ่นเนี่ย ดมไม่ไม่รู้ <laughs> โอเคงั้นก็
<laughs>
ย่างไปเลยเนาะ
ได้
เนื้อมันไม่ค่อยมีมันนะ เดี๋ยวใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งแล้วกัน
แต่ที่บอกคือเป็นเนื้อแดงนะ ที่แบบว่าตอนที่เราซื้อกับเขาอ่ะ
เออ
บอกเขาว่าเป็นเนื้อแดง
แดงก็เขาติดป้าย ว่าเนื้อแดง
เนื้อ เออ ไม่ได้บอกว่าเนื้ออะไร
เออ
โอเค เข้าสู่ช่วง Q and A ถามตอบ สิบ คำถาม คำถามแรก เต็นท์ท้ายรถซื้อที่ไหน
เป็นท้ายรถ มัน มีคนถามมาเยอะเหรอ
ใช่ คอมเมนต์ถามเยอะมากเลย
เขาอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่เราทำ <laughs> ก็
สรุปว่า
เต็นท์ท้ายรถเนี่ยมันซื้อมาจาก Shopee ครับ ซื้อมาจาก Shopee อันนี้เต็นท์ท้ายรถตัวนี้นะเป็น เต็นท์ปกตินี่แหละ เป็นเต็นท์ราคาถูกที่เราจะเอาไปแคมป์กันครั้งแรกเลยเนาะ แล้วก็ไปแคมป์กันจริงๆ แล้วก็เป็นแคมป์ที่แบบไม่ไม่ดีอะวันนั้นเราไปที่ อุทยานแห่งชาติน้ำพอง
อืม
ตอนอยู่ขอนแก่นนะเนาะ เจอทั้งพายุลม เจอทั้ง หมา เจอทั้งอะไรภาคพื้นดิน สุดท้ายก็เลยแบบ ไม่เอาไม่แคมป์แบบนอน แบบเต็นท์ละ ไปไปมาๆเต็นท์ตัวเนี้ยก็ ได้เอามา ดี ไอ วาย ใส่หลังรถไง ก็ประมาณนี้ครับ
คือเราใช้เต็นท์ปกติเนี่ยแหละเนาะที่เอาไว้กางแบบนอนที่
อืม
เอ่อตามอุทยานตามที่กางเต็นท์ต่างๆ
อ่า
แต่ทีเนี้ยนะคะ คือมันไม่ค่อยดี เราก็เลยมา ดี ไอ วาย โดยการคว่ำเต็นท์ลง แล้วก็มาดัดแปลงให้เอาไว้คลุมท้ายรถ
อ่า
สรุปว่า ถ้าใครอยากจะซื้อสำเร็จเนาะก็ลองหาได้ใน Shopee นะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะประหยัดก็ซื้อเต็นท์ธรรมดา แล้วก็มา ดี ไอ วาย แบบเราก็ได้
เออ แต่ว่าถ้าจะให้ดี เดี๋ยวนี้มันมีขายแล้วไง พันกว่าบาท พันสอง
อืม
มันไม่แพงนะ พวกนั้นน่ะ คือเขาเย็บดีด้วย ผมเคยเห็นรีวิวอยู่
อืม
อืม ก็ซื้อแบบนั้นนะจบเลยครับ ไม่ต้องมา ดี ไอ วาย อะไรยุ่งยาก
อือฮึ
พูดถึงว่าผมมีของเก่าอยู่แล้วไง ถ้าจะทิ้งก็คือควรใช้ได้แหละ เออแต่มันไม่น่าใช้เฉยๆ
อืม
ก็เลยมาดัดแปลง
ก็ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อเนาะก็ลองเข้าไปค้นดูนะคะใน Shopee เต็นท์ท้ายรถสำเร็จมีขายเยอะแยะ
อ่า
ราคาก็ไม่แพงด้วย
ใช่
โอเค คำถามที่สอง มุ้งติดที่หน้าต่างซื้อที่ไหน
ก็ Shopee เหมือนกัน คุ้นๆว่าที่บอกว่าคุ้นๆเนี่ยก็คือผมซื้อมานานมากแล้วมันมันจำไม่ได้ ก็น่าจะร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบบาทนี่แหละ แต่ว่ามันจะได้แบบสี่ฝั่งนะ
อืม
ประตูทั้งสี่บานเลยนะครับ แต่ว่ารถของผมเนี่ยมันทรงมันไม่เหมือนกับรถคันอื่นอะข้างหน้ามันแบบสั้นแล้วก็ทู่ แต่รถคันอื่นมันจะแบบเป็นยาวๆใช่ไหม ข้างหน้าก็เลยแบบใส่ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ก็ใช้ได้แต่หน้าต่างอ่าฝั่งคนนั่งข้างหลังอ่ะ อืมก็เลยอืมใช้แค่นั้น
อืม
แต่มันก็พอแล้ว
อืม สรุปว่าสั่งออนไลน์เหมือนกันนะคะ
อืม
เต็นท์ท้ายรถก็สั่งออนไลน์ เอ่อ มุ้งท้ายรถก็สั่งออนไลน์ ถ้าถามว่าซื้อที่ไหน ลิงก์ไหน ร้านไหนเนี่ย เอาจริงๆก็จำไม่ได้เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้ครับเดี๋ยวแปะให้ เดี๋ยวหาให้
โอเค คำถามถัดไปถามว่า รถใช้รุ่นอะไร มีปัญหาอะไรไหม แล้วก็ขับทางไกลเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยมันถามยาวจังวะ
<laughs> อันนี้รวมๆมาไม่ใช่ถามคนเดียว
เอาเหรอเอาเอาเอาแยกแยกย่อยดิคำถามแรกคืออะไร
โอเคโอเค คำถามแรกคือใช้รถรุ่นอะไร
ใช้ Suzuki Celerio
อืม
เป็น Eco Car คันเล็กนะครับ
เครื่องพันเดียวเนาะ
เครื่อง หนึ่งพัน ซีซี ไม่ถึงหรอก
มีปัญหา
เก้าร้อย กว่า
อืม
เกือบพัน
มีปัญหาอะไรไหมเวลาเดินทางไกล
เวลาเดินทางไกล
อืม
ไม่มี ก็ปกติใช้ได้เหมือนรถทั่วๆไป
อือฮึ
อืม แต่เอ่ออย่าเอาไปเทียบกับพวกรถที่ราคาแพงกว่านี้มันเทียบกันไม่ได้ อย่างสมมติอะไรดี Honda Jazz Yaris อะไรเงี้ย Toyota Yaris อะไรเงี้ย รถพวกนั้นสมรรถภาพแล้วก็อะไรดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมก็ขับมาหลายคันขับของคนอื่นนะ
<laughs> ก็คือตัว Suzuki Celerio ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นรถ Eco Car แล้วก็คันเล็กด้วย
อืม
ซึ่งเวลาเดินทางไกลเนาะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเท้าความนิดนึงก็คือเพื่อนๆเคยถามมาว่าเห็นเราพาไปขึ้นเขาพาไปเข้าป่าเนี่ย รถมันมีปัญหาอะไรไหม เพราะว่ามันเป็นรถเล็ก Eco Car ด้วย อันนี้ตอบเลยว่าไม่มีปัญหานะคะ ก็คือขึ้นเขาได้เลย และยิ่งรถเราเป็นเกียร์ manual ด้วย ก็คือเกียร์กระปุก
อ่า
ขับเกียร์หนึ่งขึ้นสบายๆเลย
ถ้ามีปัญหานะ ก็มีครั้งแรกเลยครั้งหนึ่ง
อืม
ที่ขึ้นไปไอ้นั่นน่ะดอยช้างอะที่เป็นโค้งแบบหักมุมอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเนินชันอะ
อ่าฮะ
เป็นถนนชาวบ้านอะขึ้นไม่ได้ครับมันยางไหม้เลยกลิ่นไหม้เลย
อ๋อ โอเค มาจำได้แล้ว ที่มูล่าบ้านดอยล้าน
เออ
อ่า ก็คือเหมือนกับว่าโค้งนั้นน่ะ มันเป็นโค้งที่พับเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเราไม่ได้ชาร์จมาก่อน เวลาขับขึ้นไปโค้งนั้นคือแบบล้อฟรีเลย
อ่า ใช่
ภาษาอีสานเขาเรียกว่า บืนบ่ขึ้น แม่นบ่เออเร่งเครื่องบ่ขึ้น
เออ เบือนไม่ขึ้น
เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็นั่นแหละมีปัญหาแค่ครั้งเดียว พูดถึงการขับทางไกล ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับรถที่ราคาแพง ก็เทียบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรถคันเล็กเนาะ เวลาที่จะแซงเวลาขับ เอ่อ ยังไงอะ เร่งความเร็วเนี่ยก็ต้องลุ้นนิดนึง เออ เวลาจะแซงก็ต้องชาร์จนิดนึง เพราะว่าเครื่องมันก็แค่พันเดียวเอง
อ่า ไม่ค่อยได้แซงเขาหรอก
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมองมองรถรุ่น Suzuki Celerio อยู่เนาะ อันเนี้ยถือว่าคุ้มเลยสำหรับการขับในเมืองหรือว่านานๆขับทางไกลทีเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นแบบที่เพื่อนๆจะต้องใช้เดินทางไกลบ่อยๆ
อืม
ก็จะบอกว่าไงดี
ก็ไปได้มันก็ไปได้หมดเหมือนกันกับรถคันอื่นแหละ
เอา
แต่แค่มันเหนื่อย
ใช่ มันเหนื่อยยิ่งตี๋ตัวเบ้อเริ่มอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วเบาะมันเล็กนิดเดียวอ่ะ ก็คือเหมือนกับมันไม่ฟิตสำหรับคนแบบเนี้ย <laughs> ถ้าเกิดใช้ทุกวันเนาะ
อืม มัน มัน Celerio มันมีความคล่องตัวไงมันเล็กมันเหมาะกับขับในเมือง
อืม
การโค้งการหาที่จอดอะไรเนี้ยมันง่าย
ใช
อืม่ แล้วก็ราคามันไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบอาจจะสนใจในใน
อืม
รถคันนี้นะครับ
ใช่ ตั้งแต่เราทำคลิปมาเนาะ มีคนถามเยอะมากๆเลยว่า เออ รถรุ่นเนี้ยมันดีไหม ใช้แล้วมีปัญหาอะไรไหม และเห็นยิ่งเราแบบ adventure กิจกรรม outdoor เยอะมาก ใช่ไหมไปนู่นมานี่เดินทางไกลนะคะ
อ่า
คนก็เลย เอ่อ คอมเมนต์เข้ามาถามว่า เออ ใช้แล้วเป็นยังไง ใช้แล้วดีไหม ตอบรวมๆเลยว่า
ใช่ ก็ดีครับ <laughs> ก็บอกได้แค่ว่าก็ดี คือถ้าสมมติว่าจะไปแบบ
อืม
adventure หรืออะไรเงี้ยที่แบบเราไปบางที่อาจจะลุยๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากเอารถไปรถคันนี้ไปนะถ้าสมมติว่ามันมีแบบสี่คูณสี่เราก็อยากได้สี่คูณสี่แต่แล้วว่าเรามีคันนี้ก็เลยแบบมันจำเป็นไง
เออ มี มีอยู่คันเดียวนะคะ ไม่งั้นก็ไปไหนไม่ได้เนาะ
เออ คือคือเท้าความก่อนอ่าที่จะซื้อรถคันนี้คือตอนนั้นมาไปทำงานอยู่อเมริกาเนาะแล้วพอกลับมานะก็ก็คือคิดว่ามันก็ควรจะมีรถใช้นะไปทำธุระต่างๆนานาแต่ใจผมมันไม่ได้อยากมีรถเก๋งไม่ได้อยากมีรถยนต์เลยผมชอบมอไซค์นะครับผมนั่นแหละสุดท้ายก็ได้หารถโจทย์ก็คือว่ารถรถคันไหนที่ถูกแล้วก็ปีไม่เก่าประหยัด อืมสภาพไหนก็แล้วแต่แต่ว่าขอให้แบบเครื่องมันโอเคอย่างเงี้ยใช้งานได้ดีเพราะว่าขับไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้อะไรอย่างงี้ก็สุดท้ายก็มาจบที่คันนี้นะครับผม
ซึ่งเราก็ซื้อมือสองมาด้วยเนาะ
อืม ใช่เป็นมือสองเลยคือกดราคาให้ถูกที่สุดเพราะว่าเรื่องเรื่องรถเนี่ยผมอะมีแผนว่าคือใจผมนะอยากได้รถไฟฟ้าพวกรถ อี วี อ่ะคิดไว้ตั้งแต่ตอนซื้อเลยนะคือตอนนั้นน่ะเริ่มมีข่าวเรื่องรถไอ้ไฟฟ้าเข้ามาในไทยแล้วก็ต่างประเทศใช้กันเยอะแต่คนไทยไม่รู้จักแต่ว่าผมมาอยากได้รถพวกนั้น ก็เลยคิดว่าซื้อรถอะไรก็ได้เป็นรถเก๋งที่มันถูกที่สุด
อืม
เพื่อที่จะผ่อนให้จบเร็วที่สุด
อืม
อืมแล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คือซื้อรถไฟฟ้าอืมก็ก็เลยได้คันนี้มาเพราะว่ามันแต่พอเอามาใช้แล้วเนี่ยมันก็ภาพรวมก็คือคุ้ม
จริง
อืม
แล้วก็ตอนที่ซื้อมามือสองนี่แบบราคาเท่าไหร่เองนะ แสนเก้า
ตอนที่เขาประกาศขายก็คือแสนเก้าเกือบสองแสนอะ
อืม
หนึ่งเก้าแปดนี่แหละอืมประมาณแสนเก้าหมื่นแปดพันเออแล้วก็ผมไม่แนะนำเลยซื้อ
มือหนึ่งไปเลย
มือหนึ่งไปเลยผ่อนมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่สมมติว่าเขาตั้งไว้แสนสมมติสองแสนพอรวมดอกเบ็ดเสร็จอะไรต่างๆดอกมันแพงกว่ารถมือหนึ่งนะเบ็ดเสร็จไปแล้วเกือบสามแสนก็เลยโอ้เพิ่มอีกไม่เยอะก็เอามือหนึ่งได้รุ่นดีกว่านี้อีก
อืม
อืมแต่ว่าโจทย์ตอนนั้นคือของเราคือ
ง่าย
<coughs> ต้องถูกทุกอย่าง
ใช่ แล้วดูรถรุ่นที่เราเลือกมาเป็นรถ รถรุ่น
รุ่นต่ำสุดเลย
ต่ำที่สุดเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าที่ปัดกระจกหลังก็ไม่มี ลำโพงก็มีมาแค่คู่หน้าคู่เดียวด้วย ประตู ประตูด้านหลังไม่มีลำโพง
เอาจริงๆคือตอนนั้นไม่ได้รู้อะไรไม่ได้ดูไม่ได้อะไรมากมายเลยแค่อย่างที่บอกว่าเอาที่ถูกที่สุดไอตอนนั้นน่ะคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมี จี แอล จี เอ็กซ์ จี เอ คืออะไร
เออ
ไม่รู้ก็ปลายกลับมาใช่ไหมก็ใช้เวลาตัดสินใจแค่อาทิตย์เดียวก็ไปไปซื้อไม่เรียกว่าซื้อไม่ได้ต้องไปดาวเลย
อืม อืม
อืม
ซึ่งคันเนี้ยตอนนั้นตี๋เขาอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกา แล้วปรากฏว่าคือตี๋ก็นั่งรถทัวร์จากขอนแก่นไปกรุงเทพ แล้วไปกลับจากอเมริกาก็คือเหมือนกับไปรับรถด้วย แล้วก็ไปรับเมียด้วย แล้วก็ขับจากกรุงเทพนะ กลับขอนแก่นเลย
อ่า กลับขอนแก่น
อืม
แล้วก็ทัวร์เลยนะ
ใช
เดี๋ยวก็ไปบ้านสกลเดี๋ยวก็ไปโน่นไปนี่
่ ใช่
อาทิตย์แรกปาไปห้าพันโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
คือแบบทัวร์ on tour มากตั้งแต่ตอนนู้นที่กลับมา
น่าจะสองอาทิตย์
ประมาณ สิบ วันน่ะ
เออแต่ตกใจว่าเอ้ยตอนเอารถมามันห้าพันโลเอ้าหมื่นแล้วเหรอวะ
<chuckles> แล้วปรากฏว่าตอนนี้คือเกือบ ๆ สาม ปี น่าจะ เก้าหมื่นห้าพัน แล้วเปล่า?
เออเก้าหมื่น
สามปี เก้าหมื่นห้าพัน โลอะทุกคน แจ๋วเปล่าล่ะ
เพราะว่าช่วงหนึ่งไงที่เอ่อผมทำงานแบบต้องขับข้ามจังหวัดอะไปกลับบ่อยมากมันเลยต้องมันเลยมันเลยขับเยอะเลขไมล์มันเลยเยอะ
อือฮึ แต่รวม ๆ ก็คุ้มเนาะ
อืม
บรรทุกได้ นอนในรถก็ได้ ประหยัดน้ำมันด้วย เออ มีนี่ด้วย ปัญหาที่เราเจอคือถังน้ำมันบวมเว้ย
ฮะ
<chuckles>
ยังไงเหรอ
ตอนซื้อมาปีแรกนะ เจ็ดร้อย ก็เต็มถังแล้ว
อ๋อ
พอมาปีเนี้ยเมื่อเช้าเหลืออยู่ครึ่งถัง แล้วก็บอกพนักงานปั๊มว่าขอเติมเต็มถัง คือครึ่งหนึ่งอะ แปดร้อย
อืม
ถ้าเกิดเต็มถังก็ พันหก อะ ตอนเนี้ย
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
เออ
บ้าไปแล้ว ก็คือสรุปว่ารถรุ่นนี้นะ ไม่มีปัญหาใช้คุ้มด้วย แล้วก็รถที่เราใช้คือ Suzuki Celerio นะคะ
อ๋อ <laughs> ตอบพูดตอบซะยาวเลย
<laughs> ลืมคำถาม
ลืม จนลืมคำถามไปแล้ว
โอเค คำถามข้อถัดมา พวกเราทำงานอะไรกัน พี่ๆทำงานอะไรกัน
ทำงานอะไรกัน
ใช่ ก็คือเดี๋ยวไปตอบก่อนเนาะ
ก็
จริงๆไปทำงานเป็นเหมือนกับฟรีแลนซ์นะคะ
เออ
คือทำออนไลน์ ก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเนาะ ประมาณว่ามันสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ แล้วก็แค่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถแบบทำงานได้ทุกที่เลย ส่วนของตี
อ๋อผมก็เป็นทำออนไลน์เหมือนกัน เป็นเหมือนพ่อค้าคนกลางในการขายสินค้าพวกเอ่อทางการเกษตรอ่ะก็เหมือนกับว่าหาลูกค้ามารวมออเดอร์แล้วก็ส่งให้คนที่ขายอ่าเป็นวันๆไปอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีความรู้เรื่องของด้านออนไลน์เนาะ
อ่า
มีช่องทาง มีร้านค้าออนไลน์ที่อยู่ใน
อ่าลงโฆษณาเก่งเลย
อืม Lazada Shopee ก็คือเหมือนกับไปหยิบผลิตภัณฑ์ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร วิสาหกิจชุมชน ผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านเอามาขาย
อ่า
รวมถึงเสื้อแบบนี้ด้วยนะ อันเนี้ยก็ขายเหมือนกันที่ Shopee แล้วก็ตัวกล่องไม้ ตี๋เขามีเหมือนกับฝีมือด้านงานช่างไม้นะคะ
พวกนี้มันเป็นพวกอ่าทำเสริมซะมากกว่า ก็จะมีขายเสื้ออะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆแล้วก็พวกเอ่อกล่องไม้ที่เราใช้นอนในรถนั่นแหละถ้ามีคนดูลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งเราทำได้แล้วก็บอกตรงว่าราคามันไม่แพงไม่แพงเลย
ใช่ อืม อือฮึ
อืมเพราะว่ามันก็ได้ไม่ได้ทำง่ายขนาดนั้น
ใช่ ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่พวกเราทำด้วยกันเลยก็คือช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ อืม โอเค คำถามถัดมา ทำไมย้ายบ้าน
ไม่ไงบ้านก็หลักๆคืออ่าทำงานออนไลน์เหมือนกันอยู่แล้วแล้วทีนี้เท้าความไปก่อนหน้านี้คือเรามาเที่ยวเชียงใหม่เที่ยวเชียงใหม่แล้วก็เอ่อได้เห็นหลายๆอย่างแล้วก็ชอบแล้วก็มาแค่นั้นแหละแล้วก็อยากมาอยากมาแต่ยังไม่ได้จะย้ายมานะ
<laughs> อืม
ก็คือมันได้มีโอกาสเนาะแล้วก็ เราไม่ไม่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองไม่ได้มีบ้านไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรผูกมัดมากก็เลยเออตัดสินใจเผื่อมันได้มาเจอโอกาสอะไรก็มาเลย
อืม ใช่ จริงๆก็คือ เอ่อ เราสองคนเนาะแต่งงานกันเป็นคนพื้นเพที่ภาคอีสานนะคะ จังหวัดแห่งหนึ่ง ทีนี้พอมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วรู้สึกว่าชอบ เราก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่นี่กันเลย แล้วก็ไม่ได้มีใครมีแบบญาติที่เชียงใหม่ด้วยนะ มากันเองมาเช่าบ้านแล้วก็อยู่เลยนะคะ
อืม มาเช่าบ้านแล้วก็กักตัวใช่ไหม
อืม ใช่
หาเลาะทำคลิป
อืม
แล้วก็
หาเลาะ
เออแล้วก็ safe มากๆด้วยทำคลิปบอกเลยว่า เราไปแต่ละที่เนี่ยก็คือ พยายาม safe ที่สุด เนาะ
อืม ไกลผู้คนด้วย แล้วก็เหมือนกับรักษาระยะห่าง
ใช่ดูอย่างคลิปป้าต้อยดิ อ่าคนไปตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าเรา
ไปจอดนอนข้างทาง
เออเราเป็นเราไปจอดข้างทางอ่ะ คือเราเราไม่ยอมแบบไปติวติดกับใครแน่นอน
อืม สำหรับคำถามนี้เนาะ ถามว่าทำไมถึงย้ายบ้าน
เออ
สรุปว่าเรื่องของเรื่องงานด้วยที่เราสามารถทำที่ไหนก็ได้นะคะแล้วก็
อืมทำที่ไหนก็ได้
อืม
ใช่
แล้วก็เรื่องของ เอ่อ การ เรียกว่าอะไร งานอดิเรกของเราที่ที่เหมือนกับทำคลิป
การ อ่า มันตรงกัน
ใช่
ตรงกับสถานที่
อืม ตรงกับไลฟ์สไตล์เราด้วย ก็เลยย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่กัน ซึ่งไม่มีใครเป็นคนเชียงใหม่นะบอกเลย
อ่าแล้วก็นั่นแหละพูดถึงว่ามาหาโอกาสด้วยเพราะว่า เอ่อผมขายของเกี่ยวกับพวก สินค้าเกษตรอยู่แล้วไงอืมก็เลยแบบมาหาเรื่อยๆตามหาที่นี่อย่างไป
อืม
ดอยช้างก็เห็นกาแฟ
ใช
ไปที่นู่นก็เห็นอะไรอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะมีอะไรน่าสนใจที่
่
แบบเป็นโอกาสให้เราเอา
เขา
ค้าขายได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่า trader หรือเปล่า แต่ไม่ได้เทรดหุ้นนะ อันนี้เป็นเทรดผลิตภัณฑ์จากชาวบ้าน
เออ
ประมาณนั้น
ผมมันเป็นพวก เหมือนกับ หาหาหาอะไรทำไปเรื่อยอะแล้วก็จับจับเหมือนจับเงินในอากาศอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม
จับเงินในอากาศให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เออเดี๋ยวพูดมากไปมันมันเป็นเรื่อง <laughs> ลึกเกินไปแล้ว
<chuckles> อะ
เปลี่ยนคำถามเลย
ข้อถัดมา มีน้องถามว่าทำไมพี่ปายไม่เอาช่องเดิมมาทำ ทำไมถึงเปิดช่องใหม่ อืมอันนี้เดี๋ยว
ช่องช่องไหน
ช่องเนี้ยแหละ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเท้าความนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่อาจจะรู้แล้วก็ไม่รู้เนาะ คือปายเคยมีช่องชื่อว่า TheFoo นะคะ เป็นช่องตอนที่ไปอยู่ที่อเมริกา อันนะ แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นสี่ ซับอะ
อ่า
เออ ทีนี้อยู่ที่นู่น สอง ปี แล้วหลังจากนั้นเรากลับมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไป ก็เลยเปลี่ยนช่อง สร้างช่องนี้ขึ้นมาใหม่ที่เป็น คอนเทนต์เกี่ยวกับเราสองคนเนาะ ไม่ใช่ชีวิตของไปที่อเมริกาแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงไม่เอาช่องเดิมมาทำ
อืม
ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่ติดตาม ช่อง TheFoo เป็นอีกกลุ่มนึง แล้วก็เรามาเปิดช่องใหม่ชื่อช่องว่า Around TheFoo เนี่ย กลุ่มเป้าหมายของเราก็เป็นอีกกลุ่มนึง
อืม
อืมก็จะโตขึ้น เป็นการดูแบบใช้ชีวิต เป็นการไปแคมปิ้งของพวกเราสองคนนะคะ ดูเหมือนแบบ เอ่อ เป็นคู่รักนักเดินทางเนาะอันนี้ก็จะติดตามเรา
อืม
แต่ว่าช่อง TheFoo เนี่ยจะติดตามเรื่องของการใช้ชีวิตที่อเมริกา แล้วก็พัฒนาการของเจ้าแฝดนะคะ ถ้าใครอยากจะดูอยากจะติดตามก็ลองย้อนไปดูได้ แต่ว่าช่องนั้นน่ะ เอ่อ ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรแล้ว จะมีก็แต่เรื่องของวิธีการเตรียมตัวไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กแบบที่เหมือนกับเราเคยมีโอกาสได้ไปแล้ว ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์แชร์เรื่องราวให้ใครที่สนใจนะคะ
อืม
สามารถไปตามดูได้ อืม คำถามสุดรองสุดท้ายบอกว่าเมื่อไหร่จะมีน้อง
น้อง
<chuckles> เมื่อไหร่จะมีลูก
น้องหมาน้องแมวเนี่ย
ไม่ใช่ เมื่อไหร่จะมีลูก ก็เดี๋ยวนี้ไปตอบในมุมของตัวเองก่อนเนาะ คือตอนเนี้ยอายุ สามสิบ แล้วนะคะ แต่ว่าเราเหมือนกับยังมีเป้าหมาย เป้าหมายเนี้ยมันทำให้เรายังมีภาระไม่ได้ อืม แล้วก็เรื่องของมุมมองการที่เด็กจะเกิดมาในสังคมแบบเนี้ย เรายังไม่พร้อมที่จะให้เขาเกิดมาค่ะ ก็เลยมองว่า อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกัน อ่ะ ในมุมมองของคนเป็นพ่อว่าไงบ้างคะ
เหมือนพ่อเลยยังไม่มีลูกเลย
<chuckles> โอเค
ก็จริงก็อยากมีฮะ อยากมีลูกเหมือนกันแต่ว่า เอ่อ ผมมองว่าเด็กคนหนึ่งอ่ะ มันเกิดมามันไม่ได้ร้องขอให้เราทำมันออกมา อืม ถ้าเกิดมา มันก็ต้องได้รับการเลี้ยงดูที่ดี อืม จากคนเป็นพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ สรุปก็คือถ้าผมคิดว่ายังไม่พร้อมก็ยังไม่อยากมี อืมพร้อมในที่นี้ก็ไม่ได้จะเตรียมทุกอย่างไม่ไม่ต้องรวยไม่ต้องอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
แต่พูดถึงว่าสามารถมีอะไรให้แบบ เอ่อครอบครัวเราปลอดภัยหรือว่ามีมรดกอะไรสักอย่างอย่างเช่น ร้านอาหารหรือว่า สวนเกษตรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่แบบให้รู้สึกว่า ครอบครัวเรามั่นคงนะเออเรามีลูกได้
อืม หมายถึงว่ามีสิ่งที่เอาไว้ให้เรา
ไม่ใช่
ให้ลูกสานต่อแบบนี้ใช่ไหม?
เออเป็นแบบ safe อะสมมติว่าอ่าเรามีลูกมาแล้วปั๊บ เกิดอีกสามปีห้าปีเราไม่รู้เลยจะเกิดขึ้นเกิดแบบว่า เจอวิกฤตขึ้นมาอ้าวแล้วทำไงทีนี้
อืม เราไม่ใช่ไม่พร้อมเรื่องของร่างกาย หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายเงินทอง แต่เหมือนกับมุมมองของปายเนี่ยยังไม่พร้อม เพราะว่าสังคมปัจจุบันมันไม่ได้น่าอยู่เหมือนสมัยเราเนาะ ก็เลยยังไม่อยากให้เขาเกิดมานะคะ ส่วนของตี๋เนี่ยเขามองว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไร ในที่นี้หมายถึง เอ่อ กิจการหรือว่ามรดกที่เอาไว้สานต่อให้ลูกอะ รอให้พวกเราสร้างเนื้อสร้างตัวกว่านี้สักหน่อยแล้วค่อยมี ก็
อืม
ยังไม่สายเนาะ
มีเมื่อพร้อมนั่นแหละรู้สึกว่าพร้อม
อืม โอเค อ่ะ สุดท้าย อันสุดท้ายนี้ไม่ใช่ประโยคคำถามนะ แต่เป็นประโยคบอกเล่า
อ่ะ
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดครบแสนซับแล้วจะพาไปเที่ยวอเมริกานะทุกคน <chuckles> ก็คือถ้าเกิดว่า เรา สามารถทำให้ช่องนี้นะคะ เติบโตได้ เพื่อนๆคอยติดตาม เพื่อนๆคอยสนับสนุนเราเนาะ แล้วเราก็อยากจะตอบแทนเพื่อนๆโดยการที่พาไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นอเมริกาอย่างเดียวเนาะ อาจจะไปทางยุโรปหรือว่าไปทางแบบ เอ่อ
อยากไปเนี่ยไอ้
แอฟริกา
พม่านะ
อืมโซนเอเชียก็ได้
ถ้า ถ้าไม่มีเรื่องอะไรอยากไปพม่า
ใช่เลย เออ ไปก็อยากไป มาก็อยากไปเหมือนกันนะ
เออ
รวมๆแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเรา เอ่อทำให้ช่องเติบโตได้เนี่ย เราก็อยากจะพาทุกๆคนเนาะ พาเพื่อนๆเนี่ยไปต่างประเทศไปเปิดโลกกว้างด้วย
อืม
เพราะว่าหลายๆอย่างหลายๆประเทศเนี่ยเราก็ยังไม่เคยรู้มาก่อนเลย ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงหรือว่าเอ่อชีวิตการเป็นอยู่สภาพแวดล้อมสังคมของแต่ละประเทศมันเป็นยังไงเนาะ
อืม
เราก็อยากไปดูด้วยตัวเองด้วย แล้วก็จะได้พาเพื่อนๆ พาทุกคนไปดูด้วย ยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าครบ หนึ่งแสนซับจะพาไปเที่ยวต่างประเทศเว้ย
อืม
เรียบร้อยอาหารมื้อนี้ของเรา
อืมเสร็จละ คุยกันซะยาวเลยจนเสร็จหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อควาย
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวเอามาเอามาลองชิมดู
อืม เหนียวอ่ะ
ควายไหม
น่าจะใช่
ในเมื่อไอ้ตัวนี้มันคือเนื้อควาย ไอ้นี่ก็ต้องเป็นไส้ควาย
น่าจะใช่
อันนี้เราไม่รู้จริงๆนะไม่รู้เลย
อืม ไม่ได้ถามด้วย
แล้ว เออแล้วมันมันเหมือนเขียงเนื้อบ้านเราไงครับแต่บ้านไทยขอนแก่นใช่ไหม
อืม อืม
เออ แล้วก็เป็นเนื้อสีแดงๆสีเหมือนกับเนื้อวัวเลย
อืม
<laughs> ฮะลองกินไส้ดู ไส้นี่แบบ
กรอบๆเลยนะ
กรอบๆเลยนะเนี่ยดูดูสีสิฮะ
อืม
กรอบแค่จะเกรียมแล้วเนี่ย
ต้มมาเรียบร้อยแล้วด้วย อืม อร่อยเฉย
อร่อยเหรอ
อืม
เป็นไง
กลิ่นแรง แต่ว่ากรอบ
อ่า
กรอบแล้วเหมือนกับมัน
อ่า
มันหอมความเป็นเนื้อสัตว์อ่ะ
อืม
อืม ไม่เหมือนไส้หมู ไม่เหมือนไส้วัว
เอาเหรอ ไหนไหนมาลองหน่อย
อืม อร่อยเฉย
เหรอ
อืม
อืม น่าจะนุ่มนะเนี่ย
อืม
นุ่มกรอบ ขอสักอันสิ อืม
จิ้มน้อยแท้ ใช่ไหม มันหอมที่แปลกๆอ่ะ
อืม
รสชาติเป็นไง
อืมมันมัน อารมณ์เหมือน ใครเคยกิน หนังควายไหม
อืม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 
<laughs> กินเหมือนกันเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่มันไม่ได้แข็งไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะมันมัน แบบว่ามันเป็นไส้อ่ะ
นุ่มกรอบ อืม
ก็จะเหนียวนิดนึงแล้วก็ อารมณ์เหมือนควัน <laughs> กลิ่นควัน เหมือนหนังควายเลยใช่
อืม
เนาะ อร่อยเลย
สรุปว่าที่เราซื้อมาคือเนื้อควายกับไส้ควาย
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวกินก่อนเนาะ
อืม โอเคครับเพื่อนสำหรับวันนี้ก็เป็นแคมป์เล็กๆเนาะ แคมป์เล็กๆมินิแคมป์
เหมือนกับ มาปิกนิกมากกว่า
เออ แต่ก็แดดร้อนเอาเรื่องเลย
อืม
ถ้าไม่มีไอ้ตัวเนี้ยคือ
ตาย
โอ้ยตาย
เราจะบอกว่าตอนเนี้ยบ่ายสอง
เออ ก็ไม่รู้ว่ามาทำไมนะ คือ คือเราอยากจะมาอ่าเล่นที่อ่างเก็บน้ำไง แต่ว่ามันปิดไง
อืม ใช่เขาไม่ให้เข้า
ก็เลยได้ ก็เลยให้ได้จอดที่หน้าอ่างนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวนะครับ แล้วก็ เอ่อเก็บของกลับบ้านกันเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ